<laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูลานกลางเต็นท์นะครับ ข้างในยสามกัน เดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตเปิดประตูก่อนนะครับ ครับ ฟาร์มนี่คือบรรยากาศข้างในครับ จะมีสิ่งก่อสร้างอยู่ด้วย เมื่อก่อนเขาบอกเป็นลานกางเต็นท์นะครับมีมีเครื่องสูบน้ำ ตรงนี้นะฮะ <laughs> นี่ ไกด์เราวันนี้ นี่ฮะข้างในยสาม เราจะเดินไปดูข้างในกัน นี่คือข้างในยสาม ก็ จะมีเป็นทางเดินนะฮะผมไม่รู้ว่ามันไปถึงไหนแต่เอาเป็นว่า จะดูแค่ระยะทางที่ ที่ที่พอเดินไปได้นะเพราะเดี๋ยวผมต้องไปยสี่ต่อ นี่ฮะ แต่เข้ามาในข้างในเขาบอกว่ามีลานกางเต็นท์อยู่อะ กลางคืนก็น่าจะฟินอยู่เส้นนี้ อืมนี่คือยสามโอ้ยที่นี่มีต้นสนใหญ่มากเลย นี่ก็ต้นสนครับโอ้โหต้นเริ่มเลย เดินไปดูเดินไปดู จะได้หายข้องใจ อ้าว อืมสัตว์ไหนนะกล้อง พาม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  อืม โอเคนี่คืออ๋อมันจะเป็นลานเฉยๆครับ เนี่ยเป็นลานกางเต็นท์เล็กๆสำหรับคนที่อยาก ปลีกตัววิเวกขึ้นมาอยู่ตรงนี้ อืม น้องหมาไปก่อนละ นี่คือ <laughs> มีเพื่อนแหละ ว่าไงตุ๊บ นี่ฮะ นี่ ลานกลางเต็นท์ยสาม เนี่ย เป็นข้างล่างเป็น สิ่งก่อสร้าง นี่ฮะ ไม่รู้มีคนหรือเปล่า แต่ถ้าคืนมาผมไม่มานะ เนี่ยมีตะแกรงด้วย อ่า อืมนี่ ก็ น่าจะเป็นห้องน้ำ ตรงนี้นะเป็นห้องน้ำ เนี่ยจะมีห้องน้ำอยู่ ก็ลงต่อไปอีก แต่เอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราไม่มีเวลา นี่คือยสามนะฮะ เหมือนน้องหมาก็จะมาบ่อย นำทางไปใหญ่เลย มันจะมีทางลงไปอีกครับ ทางลงมาอีกตรงนั้นนี่คือบรรยากาศยสามนะฮะ เป็นไงล่ะ ข้างล่าง ข้างล่างก็จะเป็นลาน อีกลานหนึ่ง อ่ะไปให้จบดีกว่า ไปให้จบ เดินไปต่อนะ ก็เดี๋ยว จะได้เฉลยครับ เพราะหลายคนก็ไม่เคยเข้ามาข้างใน นี่ ห้องน้ำ ไปลงไปต่ออีกนิดนึง จะได้รู้ว่าข้างล่างเป็นยังไง ทางลงก็ ลาดชันหน่อย แต่ก็ไม่มีปัญหาแต่สบาย แต่เหมือนที่นี่ น่าจะไม่ค่อยมีคนมานอนสักเท่าไหร่ เพราะส่วนมากจะนอนกันยสองหมด ยสองลานมันจะมีห้องน้องห้องน้ำอะไรที่นี้ ตรงนี้มันน่าจะแบบ อะไรห่างหายไปจาก การมาพักผ่อนนานละ ไปดูกัน เดินมา อ๋อ นี่ครับ นี่คือเส้นยาวสามนะฮะ อืม อืมเคย น่าจะมีสิ่งก่อสร้างเก่ามาก่อนน่าเป็นน้ำพุมาก่อนตรงนี้ อืมตรงนี้ก็จะมีบ้านพัก มีน้องหมาอยู่ด้วยมีเสียงน้องหมาเขา อ่า เป็นที่ทำการมาก่อน นี่ครับเป็นที่ทำการมาก่อน อืม มีสิ่ง มีเจ้าถิ่นอยู่ครับเจ้ามีเจ้าถิ่นอยู่ นี่ฮะ ตรงนี้ก่อสร้างเดิมอยู่ มีน้องหมา จุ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 อย่ากัดกัน เออรักกันดิ อ่ามีมีสาววัยรุ่นครับ นี่คือบรรยากาศของยสาม ก็ อย่างว่าอะไรครับ คนไม่ค่อยมาพัก อ่านี่เป็นบ้านพัก อย่ากัดกันอย่ากัดกัน อืมก็เป็น เมื่อก่อนน่าจะเป็นสหกรณ์อะไรด้วยอย่ากัดอย่ากัดกัน ไอ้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  อย่ากัดกัน ไปไป โอ้โทษโทษหมากัดกัน ไปไปไป นี่คือภาพรวมของยสอง มีน้องหมาเฝ้าอยู่ นี่ฮะ ไปไปไปมาเลยมาเลยมาเลยกลับมากลับมากลับกลับมากลับมา เฮ้ย โอเค นี่คือภาพรวมๆของยอสามนะครับ มานี่มานี่มานี่ โอ้ ไกด์เราได้ดุดันเหลือเกิน อืม ไป ก็รวมๆก็เป็นสถานที่เก่า ที่เคยเป็นลานกางเต็นท์มาก่อน ก็ มีสิ่งก่อสร้างต่างๆเยอะแยะเลยเนาะ ก็เป็นปกติของลานกางเต็นท์ในอุทยาน ยังมีร้านอาหารยังมีที่จุดทำการ และจุดกางเต็นท์ นี่คือสภาพรวมๆของที่นี่ จะเป็นแบบนี้ โอเค ไว้เราเจอกัน ในครั้งต่อไป ครับผมขอบคุณมากนะครับ